ชื่อรุ่นอะไร
ตัวนี้ของ C70
ตัวเราเรียกว่า body C70
ชายสุดตั้ง
พี่เขาก็เปลี่ยนขุมพลังใหม่เข้าไปใส่
ของ
เป็นเครื่อง
เครื่อง Sonic
Sonic
ครับ
สเปคอะไร
ผมว่าจะนี่ของนี้6657
66 ชัก 7 2 วาล์ว
ครับ ของว่าว
ใส่ขุมพลัง Sonic เข้าไป
ตัวนี้ก็ไป
อันนี้สเปคเครื่องยนต์เท่าไหร่
70
เย้ยพี่
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำ
สวัสดีครับ ลุงเอกจะพามาชมตามคำเรียกร้องของ FC เลยบอกว่าอยากจะชมรถคลาสสิก รถโบราณ รถ สะสมนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราเจอ3คัน นะอยู่ด้านหลังเรา เดี๋ยวเราจะ อยู่ที่สนามหาดใหญ่ เจอพี่เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทีมงานเราชื่ออะไรครับ
งาน บางมาคลาสสิก
นี่ บังมาคลาสสิก
ครับ
บังมาคลาสสิกนี่ อยู่ที่จังหวัด
นราธิวาส
นราธิวาสเดี๋ยว ต้องขี่ขึ้นมากี่กิโลพี่
เกือบ200โล200กว่า200 กว่าโล
ประมาณตีไปว่า200
ไปกลับ400กว่าโล
ไปกับ400กว่าโลแล้ววันนี้เนี่ยเราพารถมากี่คันในทีมงาน
ทีมงานหลายคันยังไม่ถึง
ยังมีมากกว่า3คันอีก
มีอีก
แต่เดี๋ยววันนี้ จะรบกวนแจกทรงให้ดูหน่อยนะ
ได้
อันนี้พี่แนะนำตัวเองหน่อยชื่อพี่อะไรฮะ
อูมามาเสง อูมา
พี่อุมา
มาเสง
ผมขอเรียกเป็นพี่อุมาแล้วกันนะสั้นๆวันนี้ขับคันนี้มา
ครับ ครับ
แจกทรงให้น้องๆถ้าเป็นรถคลาสสิกทางภาคใต้เนี่ยเราแต่งยังไงบ้างนะพี่นะ
ครับได้
โอเคเลยฮะมาดูกันก่อนเลยชุดบน อันนี้
ส่วนมากใช้ของอิตาลี
ตัวบนเป็นอิตาลี ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอเบสรถก่อนว่าตัวรถเลยเนี่ย ชื่อรุ่นอะไร
อ๋อตัวนี้ของ
อันของพี่เนี่ย
ตัวนี้ของ C70
ตัวเราเรียกว่า body C70
ชายสุดตั้งขอ C70
เป็นสูบตั้ง C70
ครับ
นะซึ่งปกติแล้วเครื่องบล็อกเดิมเนี่ย
สูบนอน
สูบนอน
ครับ
ดูก่อน พี่เขาก็เปลี่ยนขุมพลังใหม่เข้าไปใส่
ของ
เป็นเครื่อง
เครื่อง Sonic
Sonic
ครับ
บอกโอนสุกาตัวใหม่831นะ แรงบิดแม่ง620นิวตัน วิ่งแบบทะลุทะลวง ซีอิ๊วไหล ยิงแบบไม่ต้องเกรงใจ ชีวิตง่ายขึ้นไหม
รวดเร็วรวดเร็ว
ใครที่ซื้อผ่านแฟนเพจลุงเอ็กซ์หรือช่อง YouTube ลุงเอ็กซ์อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องลุงเอ็กซ์นะเว้ยลด 10% ที่นี่แน่ใช้ดี
พวกกูไม่แค่พวกเก่งแต่ปากไอ้สัตว์กูเบิกนอก พวกกูยังทำพวกกูยังวิ่งต่อไปกูเบิกนอก
มันเป็นยังไงพี่จากเครื่อง C70 แล้วมันทำไมต้องเป็น Sonic พี่
คือการใช้งานของ Sonic อ่ะมันทนกว่าครับ ทนกว่าเวลาขับไปงานของคลาสสิกเขาดันยาวๆก็ได้ ครับ
คือถ้าขี่ C70 มันไม่พอมือ
ไม่พอมือ
ไม่พอมือ
ครับ
ปกติอย่างนี้เนี่ยพี่บิดสักกี่ ความเร็วเท่าไหร่ถ้าไปออกทริปแบบขี่ไล่ขี่ชิวๆ
ถ้าไปเป็นกลุ่มประมาณ100 กว่า
100 กว่า
100 กว่า 103 104
เริ่มไป103 104
ครับ
<laughs> เริ่มไม่ธรรมดาแล้วพี่
ถ้าไปสองสามคันเกิน103 105ก็ได้
ฮะ
เกิน เขาบอกว่า
เครื่องยนต์มันไปถึง
ไปถึง
แล้วอย่างนี้เนี่ยมีการ modify ต่อไหมนอกจากเป็นเครื่อง Sonic แล้ว
modify ต่อครับ
เป็นสเปคอะไร
ผมว่าจะนี้ของนี้ของนี้6 6 5 7
66 ชัก 7
ครับ
2 วาล์ว
สองวาล์ว
นี่ผมเชื่อว่าถ้า ยังไม่พอมือพี่ อุมาอีก
ยัง
คงจะเป็น4 วาล์ว
<laughs>
<laughs> แต่ตอนนี้เป็น2 วาล์วมาก่อนก็พอมืออยู่นะก็เรียกว่ายกขุมพลัง
สองวาล์ว ครับ
Sonic มาใส่
ครับ
นะด้านหน้านี่เป็นยังไงพี่
ด้านหน้าของนี่ต้องแปลงของโนวาเพื่อซัด
เป็นโช้คหน้าโนวา
ครับ เพื่อซัดเวลาออกทริปเนี่ย มันจะได้นุ่มนะ
ครับตอนนี้นุ่มนวล
ครับ
แล้วก็ใส่เป็น handlebar
ในป่า ระบบการเนี่ยแทนไม่ย่นเนี่ย
แล้วก็นี่อันนี้เป็นไฟตรงรุ่นไหมเป็นไฟตรงรุ่นไหม
ตัวรุ่นครับ ครับ
อันนี้จะแปลกกว่าคนอื่นนิดหน่อยของพี่เขาเป็นรุ่น limited มาดูใกล้ๆเรียกว่ารุ่น C70 ไมตีลังกา <laughs> ถามว่าใส่ธรรมดาได้ไหมได้
ได้ก็เนี่ยของผม
แต่มันจะไม่เหมือนคนอื่นนะ
ครับ
เราไม่ชอบเหมือนคนอื่น
ครับ
เราก็ใส่ให้แตกต่าง ด้านหลังพี่ด้านหลัง modify อะไรมาบ้าง
ด้านหลังนี้ก็
เฮ้ย อันนี้ทำไมต้องใส่กันสะบัดเยอะอย่างนี้ครับพี่รถพี่แรงมากเลยแบบว่าขี่ปุ๊บ
ไม่ ไม่ป้องกัน
ฮะ
อดีตเคยหลุดไงท่อเคยหลุด
ออโต้เคยหลุดไม่แล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับการสะบัดพี่อันนี้ผมถามเรื่องการสะบัด
เพื่อให้แน่นไม่เวลาใส่ประกวดนะให้ดูอะไรให้เต็ม
อ๋อ คือโดยปกติแล้วเนี่ยรถประกวดมันก็จะมีเรื่องของการนับราคานับอะไรที่ใส่เข้าไป
ใช่ครับ
โดยปกติเขาเอาขาจับท่อเป็นอลูมิเนียมบ้างเป็นไทเทเนียมบ้าง
ครับ
มันไม่เหนื
ไม่
อชั้น
ใช่
เราใส่มันเป็นการสะบัดซะเลย
ก็เลย
ดูพี่เขาทำใส่ตัวเดียวไม่แพงใส่มาสองตัวเลย
ใช่ครับ
นะ ก็เรียกว่าเอาให้มันล้ำ แล้ว swing arm เป็นของอะไรพี่
อ๋อ อะไรครับ
swing arm
สวินอาร์ของเวฟ125ของ TKT
นี่ใส่ swing arm เว็บ125
ครับของ TKT เลย
DKT เลย
ครับ
กลุ่มแฟนคลับของเราอยู่ที่ไหนฮะพี่
นราธิวาส
นราธิวาส แบบว่าถ้าน้องๆแบบอยาก กำลังอยากเข้าวงการแต่งรถคลาสสิกเชิญชวนหน่อยพี่
เชิญชวนของรถคลาสสิกเดินชวนอนุรักษ์รถคลาสสิกนะ
ครับ
ครับให้ดูสวยงามเยอะๆเวลาวัยรุ่นเนี่ยเขาเล่นรถแว้นรถอะไรอ่ะ ส่วนมากพวกเราจะเล่นรถคลาสสิกดีกว่า
ครับ
เพื่อให้นะอ่า
เรโทร
ใช่ครับ
ย้อนวันวาน
ใช่ครับ
นี่คือคันแรกเดี๋ยวขอไปชมคันที่สองใครเป็นเจ้าของฮะ พี่ด้วยเหรอ นี่เดี๋ยวรับหน้าที่นะพี่ คันนี้เนี่ยก็ไม่ด้อยไปกว่าเดิมเลย body เดียวกันไหมพี่
บอดี้ไม่เหมือนตอนนี้ของ
อันนี้ body อะไร
C90
C90 อันนั้น C70
ข้างหน้า C70
นี่ C90
C90
ก็มี CC เพิ่มมาหน่อย
ครับ
ปกติมันเป็นสูบนอน
ส่วนนอนกัน
เราก็เหมือนเดิมใส่ขุมพลัง Sonic เข้าไป
ตอนนี้ก็ไป
อันนี้สเปคเครื่องยนต์เท่าไหร่
70
เย้ยพี่ ไอ้นุ่น66 7
ครับ
อันนี้พี่70
70ชัก14
ปะโถ10ชัก14ครับบางดี้ คือถ้าเองขี่แวบมาเนี่ยเองมาบิดมั่วๆเองโดนแดกได้เลย <laughs> ทำไมต้องถึง70ชัก14อ่ะเนี่ย
เมื่อให้เป็นให้มัน ว่าบอกว่าไง ไม่สนุกไง รุ่นใหญ่มันสนุกไง
รุ่นใหญ่ VIP อ่ะเรียกว่านั่งแดกเว็บ
ใช่เลย ช่วงนี้ออกงานบ่อย
นะ อันนี้บอกออกงานบ่อยมาก
บ่อยมาก เดือนที่แล้วไปปัตตานี
มี
ดาราปัตตานีครึ่งชั่วโมง
นี่ อยากจะพาน้องๆมาดู นี่เป็นสารเคลือบพิเศษ นะ
แกชอบแบบสีเดิม
โม
ขอเดิมแกชอบสีเดิมไม่ทำสี
นี่เป็นสารเคลือบพิเศษโมลิเดนซันไฟ
ขัดแล้วเคลือบเลกเกอร์
เคลือบแลกเกอร์ เราเรียกว่าคงความคลาสสิก
ครับ
นะฮะแล้ว นี่ดูชุดล่าง Stage Six โช้คหน้าเป็น Stage Six
ครับ
เพื่ออะไรครับพี่
เนี่ยให้ดูอะไรเวลาเข้าประกวดมาเอาดูให้มันสวยงามไง
อ๋อ เรียกว่าคันนี้จะใส่อะไรล้ำขึ้นมาอีกหน่อย
ครับ
ท่อไอเสียนี่เป็นของใครฮะ
สร้างเอง
สร้างเองนี่เป็นแบรนด์พี่เลยเหรอ
นี่คอท่อของรถยนต์
อ๋อ คอท่อเป็นของรถยนต์ด้วย
ใช่เลย ให้ได้ขนาดความรู้สึก
นี่โช้คหลังเป็น WP นะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห
WP เลย
ผมว่าแพงสุดรู้ไหมชิ้นนี้คืออะไรบางที่ ผมว่าเป็นนี่ตะแกรง
ตะแกรงหายาก
ตะแกรงหายาก
ขนาดมือสองพันกว่าเลย
2,000 กว่าบาท
มือสอง หายากอะไรหายาก
โอ้นู้นก็ไม่ธรรมดา นี่เป็นคลาสสิกเลยนะมาถึงคันที่3เลยพี่ คันนี้ ขออนุญาต พาชมทัศนศึกษารถหน่อยนะ
ครับที่เขาทำมา ก็ราคาประมาณ24,000
ครับ
แต่ทีนี้ผมก็ซื้อก็ประมาณ17,000
17,000 คันนี้ซื้อ 17,000เมื่อปีไหนครับ
อ่า ครับ ก็2 ปีที่ผ่านมา
2 ปีที่ผ่านมา
ครับ
ก่อนอื่นเลยขออนุญาตถามก่อนว่าอายุเท่าไหร่ครับ
อายุตอนนี้ผมก็60
60 ปี ยังรักใน เรียกว่าวงการสองล้อ
สองล้อ
นี่ขับมาจากนราธิวาสเอง
ครับ
แล้วก็ซื้อรถคันนี้มาเมื่อ2 ปีที่แล้ว ตัว body รถเลยเนี่ยเรียกว่ารถรุ่นอะไรครับ
เดิมรถนี้ก็ฮอนด้า70
C70
แต่ทีนี้ก็เอาเครื่อง110
เหมือนกัน 110 มาใส่
ครับ
ก็เรียกว่ายกเครื่องปีใหม่มาใส่หน่อยให้มันจะได้แบบว่า
อ่า
service ง่าย
ครับ
มีแต่งอะไรไปบ้างครับ
ก็มีเขาแต่งที่ผมเพิ่มเติมมันจะมีหลอดไฟนี่ครับ
ฮะ
แล้วก็ไฟนี่ด้วย
อันนี้ไว้ให้หลานนั่ง
หลานแล้วก็นี่เพิ่มเติมก็ใส่โทรศัพท์
อันนี้ไว้มี GPS
อ่า
เนาะเดี๋ยวหลงทาง
ตอนนั้นก็เหมือนเดิมตอนนั้น
เดิมๆเลย
แล้วก็ฟันโลนี่ โลนี่ตอนแรกมันสั้น
ครับ
แต่ทีนี้ผมก็เพิ่มเติมเนื่องจากทีนี้ผมตกหมด เขาก็ดัดแปลงเพื่อให้น้ำไม่ให้สาด
ไม่ให้น้ำมันกระเด็นใส่เรา
ครับ
นะ
แล้วก็นี่ด้วย
มามีบางคนหลังด้วย
อ่า
อันนี้ modify เองไหมเนี่ย
ก็ประมาณ120 บาทราคา
ครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าผมขอถาม ความรู้สึกของคุณลุงเลยว่าได้มีโอกาสมาร่วมงาน NGO แล้วก็มากับกลุ่มคลาสสิกของนราธิวาส
ครับ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกของลุง
ก็ผมรู้สึกภูมิใจนะครับ
ครับ
เนื่องจากที่ก็อนุรักษ์ของมรดกโลกมรดกชีวิตของเก่าๆบอกว่าเดี๋ยวของเก่าก็จะหายไป
ครับ
แต่ทีนี้มันเป็นศิลปะวัฒนธรรมของที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย
เราร่วมกันนะ ครับ
แต่ทีนี้เพื่อผมผู้วัยรุ่น วัยรุ่นพออนุรักษ์มันจะได้ ดูแล้วมันเข้าท่าดี
ฝากถึงน้องๆเด็กๆรุ่นใหม่ๆมาร่วมอนุรักษ์
อ่า อ่า
นะครับรถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกกันแล้วก็ ปลุกชีพขึ้นมาเพื่อที่จะมาขี่ ให้ใช้งานบนท้องถนนกันมาร่วมกลุ่มกันได้ มาแชร์เรื่องของอะไรความรู้ในการซ่อมบำรุงกันได้กับทางพี่เขาทางกลุ่มเรานะครับก็วันนี้นะครับลุงเอ็กซ์ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่เรียกว่านำเสนอในกลุ่มรถคลาสสิกของนราธิวาสแล้วก็ทางพี่น้องชาวใต้นะวันนี้ก็ มีเสื้อมอบให้หนึ่งตัว ต้องขออนุญาตนะ
ใช่ครับ
วันนี้ขออนุญาตมอบให้คุณลุงแล้วกัน
ครับ
เพราะว่าผมให้ทีมละหนึ่งตัวนะ
ไม่เป็นไร
มีโอกาสคราวหน้า ยังไงมาเจอผมที่บูธ นะ วันนี้ มอบเสื้อไอซองให้ วันนี้ขอบคุณมากนะที่ร่วมถ่ายทอดวิดีโอแล้วก็ส่งไปถึงกับคนรุ่นใหม่แล้วก็ หรือรุ่นเดียวกัน กลับมาขี่รถกลับมาย้อนวันวานด้วยกันนะฮะ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณพี่ด้วยขอบคุณทุกท่านเลยครับวันนี้ขอบคุณมากนะเจอกันใน EP ต่อไป เดี๋ยวตามไปที่บูธกิจกรรมเดี๋ยวเรามีประมาณ4 โมงครับมี เสื้อมีอุปกรณ์มีร่มมีอะไรแจกเยอะแยะมากมายวันนี้ขอบคุณมากครับครับ
ทุกสนามไม่ต้องถาม We'll kill this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม We'll kill this shit King back We'll kill this shit King back We'll kill this shit.